เวลาก็ไปดูซีมสดนะครับ กันต่อเลยนะในหน้า แปดสิบสี่ เลยครับผม หน้า แปดสิบสี่ นี้ผ่อนคลายนะครับ หลังจากที่เรียนเรื่องยากๆมาแล้วนะครับ ก็คือให้ร้องเพลงนะครับ Learn and sing the song นะครับ ร้องเพลงนะครับนะ ถ้า sing along เฉยๆนี่แปลร้องตามนะลูกนะคำศัพท์นี้เจอมาหลายบทเลยนะครับนะแปลว่าร้องตามนะครับ sing along ร้องตามนะครับ ชื่อเพลงว่า The Question Word นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู เอช Question นะครับ ลองลองมาฟังเสียงกันเลยนะครับ เสียงเพลง
C D Script forty-one
สวัสดีวันพุธครับผม
for Students Book.
มีลูก ทักทายมานะครับ
Activity six.
ออยลี่ นะครับคุณออยลี่บอกว่าสวัสดีวันพุธนะครับ
Sing along song. A. Learn
วัน นี้อ๋อวันนี้วันพุธนะครับนะคุณครูบางที
and sing the song.
ไม่รู้วันเลยแล้ว
W H questions.
ฟังเพลงกันครับฟังเพลงครับ
Who's coming? Mary is coming. Where's she from? She is from England. When did she come here? She came here last month, and she took her son with her. Who's coming? Mary is coming. Where's she from? She is from England. When did she come here? She came here last month, and she took her son with her.
จบไปแล้วครับเป็นทำนองเพลงนะครับ T U N E นะครับ tune ตัวนี้ tune ตัวนี้แปลว่าทำนองเพลงนะครับนะมาจากทำนองเพลงที่เราคุ้นเคยกันกันนั่นเองนั่นก็คือ We Wish You a Merry Christmas นะครับซึ่งเป็นเพลงร้องในวันคริสต์มาสนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น Who is coming Who is coming Where is she from นะครับ Who is coming แปลได้สองอย่างนะลูกนะแปลว่าใครกำลังมานะครับเป็น present continuous tense กับเป็น future นะครับแปลว่าใครจะมานะครับนะแปลว่าจะก็ได้นะครับแปลได้สองอย่างนะจำไว้เลยนะประโยคนี้ Mary is coming ก็เหมือนกันนะครับแปลได้สองอย่างแปลว่า Mary กำลังมากับแปลว่า Mary จะมานะครับ Where is she from นะครับแปลว่าหล่อนมาจากไหน She is from England นะครับหล่อนมาจากประเทศอังกฤษ When did she come here อย่าลืมนะครับนะคุณครูไม่ได้เน้นมาหลายคลิปแล้วนะครับว่า did เป็นกริยาช่วยมาได้อย่างไรนักเรียนที่ติดตามคุณครูมาถึงหน้า แปดสิบ เนี่ยต้องตอบได้แล้วนะครับนะ did มาอย่างไร did มาจากคำนะครับคำเป็นคำกริยาเมื่อมีคำกริยาอยู่คุณครูพินันเลยสอนว่าให้เอา verb to do มาช่วยแต่ verb to do มีอยู่สามตัวนะครับ do does มีอยู่สี่ตัวนะครับ do does did done เพราะฉะนั้นเอา did มาเพราะเขาสอนในรูปของ past simple tense นะครับก็เลยเอาคำว่า did มา When did she come here When did she come here หล่อนมาที่นี่เมื่อไหร่นะครับแปลว่าอย่างนั้น She came here last month แล้วก็คล้ายๆเป็นคำตอบเลยนะครับ ว่าหล่อนมาที่นี่นะครับ เมื่ออาอาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ And she took นะครับ took ก็เป็นช่องสองของคำว่า take แปลว่านำนะครับนะนำใครมาด้วยครับนำ her son นะครับนำลูกชายมาด้วยนะครับ นี่คือคำแปลของเพลงง่ายๆนะครับนะเป็นการผ่อนคลายหน้านี้อ้าวแต่ว่ามีคำถามอีกนะครับข้างล่างนี้ นั่นก็คือ from the song จากเนื้อเพลงเมื่อกี้ให้ match คอลัมน์ A และคอลัมน์ B นะครับ match ก็คือจับคู่นะครับ หรือหาคำที่มีความหมายคล้ายคลึงกันหรือเข้ากันได้นะครับนะ นั่นก็คือ คุณครูอภินันท์แปลให้แล้วนะครับ ให้นักเรียนจับคู่จากเนื้อเพลงที่คุณครูแปลให้เมื่อกี้ เดี๋ยวคุณครูจับให้เลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ยากเย็นอะไรเลยนะครับ นี่คือคำแปล who is coming แปลว่าใครกำลังมาหรือใครจะมานะครับ Where is she from หล่อนมาจากไหนนะครับ What is her nationality นะครับ หล่อนเป็นคนสัญชาติอะไรนะครับ When did she come here หล่อนมาที่นี่เมื่อไหร่นะครับ Who did she take with her หล่อนนำใครมาด้วยนะครับ นี่นะครับ แปล ส่วน A ก็แปลว่านะครับ ทีนี้คุณครูขีด ขีดโยงคำแปลให้แล้ว ไม่ต้องขีดแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าขีดแล้วมันไม่มีที่จะขีด นั่นก็คือใครกำลังมาเราก็ตอบเลยนะครับ ข้อหนึ่งตอบข้อ E นะครับ แมรี่กำลังมานะคุณครูไม่ไม่ไม่ขีดให้แล้วนะครับนะว่า last month แปลว่าเดือนที่แล้ว England English กับ England แปลต่างกันนะ English เนี่ยแปลว่าชาวอังกฤษหรือภาษาอังกฤษนะครับ England เนี่ยแปลว่าประเทศอังกฤษนะครับ Her son ก็แปลลูก ไม่ใช่ลูกสาวเลยแหมคุณครูก็ดีนะครับ คุณครูหันไปอ่านซะก่อน Her son ลูกชายนะครับนะแหมผิดใหญ่ผิดโตนะครับ Her daughter นะครับ ลูกสาวนะครับ England นะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ Mary ก็คือชื่อคน หล่อนมาจากไหนนะครับ ก็ต้องมาจากประเทศนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ หล่อนสัญชาติอะไรก็ต้องตอบ English นะครับนะตอบ England ไม่ได้นะสัญชาติเนี่ย หล่อนมาจากที่นี่เมื่อไหร่ครับ มาเมื่อเดือนที่แล้วครับนะ และหล่อนนำใครมาด้วย หล่อนก็นำลูกชายมาด้วย เอเห็นไหมครับทีนี้ขีดนะครับ โอเคเลยงั้นก็จบอีกแล้วนะครับ วันนี้คุณครู
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.